สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางด้วยจ้า มาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนเก้า มาพบกับแนวทางของแอดจอยจ้าผลของมื้อวานจ้าวันที่ยี่สิบหก สำหรับรอบเช้าจ้าหกกับห้าวิ่งรูด ผลของรอบเช้าจ้าบนเก้าแปดห้า ยับคู่เข้าไปที่ห้าแปดมาตัวเน้นเต็มเต็มรอบเช้าบนจ้า เด่นห้าวิ่งรูดห้า มาจ้า ลางเจ็ดเจ็ดพลาดไปจ้าโอ้โหเจ็ด อ่าแปดรอบเช้าแปดห้าเจ็ดเจ็ดเด่นเด่นของรอบบ่ายนี่มาออกรอบเช้าเต็มเต็มเนาะจ้าทั้งแปดห้าเจ็ดเจ็ดเลยเนาะ อ่าสำหรับรอบบ่ายเจ็ดกับแปดวิ่งรูดพ้นจ้าบนนี่พลาดไปจะหาศูนย์หาเด่นหาวิ่งรูดหาให้รอบเช้ามาออกรอบบ่ายได้อีกลางออกหาเจ็ดจับคู่พลาดไปจะหาเจ็ดเด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดมาจากเขามาคู่นี่เลยเนาะจะเจ็ดหาบริจับให้เนาะจะมาคู่เด่นรอบเช้ารอบบ่าย อ่าโอเคค่ะยินดีกับ เอฟ ซี ที่ตามจ้าสำหรับนิเคอิของมือว่านจ้าถือว่าปังอยู่เด้อ มาขนาดนี้บ่ปังนี่ก็บ่ฮู้ว่าสิว่าจังได๋ละเด้อจ้า อ่ารุ่นต่อกับนิเคอิของวันที่ยี่สิบเจ็ดจ้าพี่น้องจ้ารับชมไว้เป็นแนวทางจ้ารับชมไว้เป็นแนวทางถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เด้อจ้าอันนี้บ่มีการบังคับกันแต่อย่างใดจ้าแนวทางตัวเลขทุกตัวเกิดจากการคำนวณจ้าอาจสิมีเข้าบ้างหลุดบ้างเป็นเรื่องปกติจ้าสิให้แอดจอยคำนวณให้แบบว่าถูกทุกวันอันนี้ก็คือเป็นไปบ่ได้เนาะจ้าก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจจ้ามักคอยตามบ่มักก็ปล่อยผ่านได้จ้าพี่น้องจ้าอันนี้ บ่ได้บังคับเด้อจ้า สำหรับรอบเช้าจ้า ห้ากับสี่วิ่งรูด เด่นห้าวิ่งรูดห้าจับคู่ ห้าเก้า ห้าแปด ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด ห้าห้า เด่นสี่วิ่งรูดสี่จับคู่ สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่ห้า รอบบ่ายหนึ่งกับศูนย์วิ่งลูดจ้าจับคู่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งสี่ หนึ่งสี่มาเป็นผลของรอบเช้าไรเดอร์จ้ะ ศูนย์เก้า ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์แปดตามด้วยศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสี่ศูนย์ห้าถ้ามักถ้าชอบมาเป็นผลของรอบเช้าไรเดอร์จ้ะ ตัวเด่นตัวเน้นจ้า รอบบ่ายขอเน้นอยู่ที่ ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด หนึ่งห้า หนึ่งสี่ สี่เก้า สี่ศูนย์ ห้าเจ็ด ห้าห้าละกันจ้า อ่าสำหรับนิเคอิของมื้อนี้ตามนี้เลยจ้า ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจากแนวทางมีเขามีรูดผิดพลาดประการใดอันนี้แอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ไว้ด้วยจ้ามักกะตามบ่มักกะปล่อยผ่านได้เนาะจ้า เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดจอยด้วยจ้าสวัสดีจ้า